อุ้ย เบื่อไหมที่ต้องเจอกับงานแก้ไข งานที่ต้องตัดชิด ตัดจ้วง เจาะช่อง เซาะแซะ หรือขัดวัสดุ แล้วเครื่องมือที่มีอยู่ทำไม่ได้ หรือทำได้ แต่ไม่ดีพอ กินเนื้อวัสดุทำให้ชิ้นงานเสียหาย ทำงานยากทำให้งานช้า หากคุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ DEWALT ดี ซี เอส สามห้าสาม Oscillating Multi-Tool เพราะมันคือเครื่องตัดขัดเจาะอเนกประสงค์ ระบบสั่น สิบสอง โวลต์ รุ่นใหม่ล่าสุดแบบไร้แปรงถ่าน ที่จะช่วยให้คุณบรรลุงานที่เครื่องมือชนิดอื่นยากที่จะเข้าถึง มันมีความสามารถที่หลากหลาย มีความสดใหม่ มีขนาดที่เล็กลง มันถูกวางขายเป็นชุดราคาไม่เกิน สี่พัน บาท ประกอบไปด้วยกล่องเครื่องมือ T-Stack ตัวเครื่องและอุปกรณ์เสริม เครื่องมือชิ้นนี้มันจะมีความหลากหลายและมีความน่าใช้งานแค่ไหน เดี๋ยวผมสลันยูจะมาเล่าให้คุณฟัง เครื่องรุ่นนี้ตัวสั้นมากเมื่อเทียบกับ ดี ซี เอส สามห้าหก สิบแปด โวลต์ เมื่อวางคู่กัน ดี ซี เอส สามห้าสาม แบบใส่แบต จะมีความสูงเท่ากับ ดี ซี เอส สามห้าหก ตัวเปล่า มันยังคงความทรงพลังของ สิบแปด โวลต์ เอาไว้ แม้จะมีบางฟังก์ชันที่ถูกตัดออกไปบ้าง แต่ก็มีสิ่งทดแทนก็คือความนิ่งที่มากขึ้น เสียงที่เบาลง และมีความสั่นที่น้อยลงกว่ารุ่นพี่ ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปชมการทดสอบด้านต่างๆ เรามาดูส่วนประกอบของเครื่องกันก่อนครับเมื่อสำรวจดูรอบเครื่องก็จะเห็นได้ว่าส่วนของงานประกอบและวัสดุดูเรียบร้อย มีการเก็บงานตามรอยต่อและขอบยางปิดสนิทแทบไม่มีขี้ยางหรือครีบพลาสติกให้เห็นเหมือนรุ่นอื่นๆ ต้องขอชื่นชมว่าทำออกมาได้ดีมากๆ เนื่องจากตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้จับได้หลายตำแหน่ง ตัวบอดี้ยังถูกหุ้มด้วยยางเกือบทั้งหมด เพื่อให้การจับถือเครื่องและการใช้งานในท่าต่างๆ เป็นไปด้วยความถนัด จับแล้วรู้สึกหนึบมือ ไม่ว่าจะจับบริเวณด้ามจับ หัวเครื่อง ท้ายเครื่องก็ไม่เป็นปัญหา นอกจากนี้ยังช่วยให้มองไม่ค่อยเห็นรอยเปื้อนจากการใช้งานอีกด้วย ตัวเครื่องมีโฟลว์ของอากาศที่ดี เพราะเขาใส่รูระบายอากาศมาให้ค่อนข้างเยอะ มีทั้งด้านบนบริเวณบอดี้และท้องเครื่อง และลมที่ออกมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียว บริเวณหัวเครื่องไม่มีช่องเปิดเลย เพื่อป้องกันฝุ่นและสิ่งแปลกปลอมเข้าเครื่อง ในการใช้งานบางครั้งคนเราก็ตัดสินใจผิดพลาด โมแมนโมแมนโมแมน แต่ด้วยการออกแบบที่ดี หัวเครื่องไม่มีช่องเปิด จึงทำให้น้ำไม่เข้า บริเวณด้ามจับถูกลดขนาดให้สั้นลง เพื่อลดความยาวรวมของเครื่อง ถูกออกแบบมาให้ใช้ สาม นิ้วในการจับ แต่ด้ามลักษณะนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน เพราะบริเวณด้ามค่อนข้างอวบและสั้น หากผู้ใช้งานเป็นคนนิ้วใหญ่ หรือใส่ถุงมือขณะใช้งาน ก็อาจจะกำด้ามได้ไม่ถนัดมือ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเครื่องรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้จับได้หลายส่วน
ไม่ว่าจะเป็นด้ามจับหลังเครื่องหรือหัวเครื่อง ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ใช้ ไม่ว่าจะงานขัดหรือตัดในท่าพลิกแพลง เครื่องรุ่นนี้ก็สามารถทำได้ดี ถึงด้ามจะอยู่บริเวณท้าย แต่เมื่อใส่แบต ห้า แอมป์ เครื่องจะมี balance ดี ไม่เสียสมดุล ไม่หนักหน้า เพราะความสั้นของด้ามจับทำให้ balance อยู่ตรงกลาง ไกหรือ trigger เป็นแบบ variable speed เร่งความเร็วตามน้ำหนักนิ้วกด ใช้ สอง นิ้วในการกด มีร่องรับนิ้วทำให้กดง่าย สะดวกมากเวลาต้องการใช้ความเร็วในการตัดหลากหลาย แบบไม่คงที่หรือเจอความแข็งอ่อนของวัสดุที่ต่างกัน ต้องการเร็วช้าเลือกได้ดั่งใจ สามารถใช้งานมือเดียวได้ง่าย ตัวไกรองรับการกดได้จากหลายทิศทาง ไกนุ่มและค่อนข้างละเอียดตอบสนองน้ำหนักการกดได้ดี มีข้อดีที่เห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับสวิตช์ปิดเปิดคือ รอบเริ่มต้นเมื่อกดไกค่อนข้างต่ำมากทำให้สามารถทำงานที่ไม่ต้องการรอบจัดได้ดีมากๆ มีความหลากหลายในการใช้งานมากกว่า รอบเครื่องเดินต่ำมากแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย แต่ต้องระวังกันหน่อยนะครับ ขณะยกหรือหิ้วเครื่องที่วางขึ้นมา หากไม่ได้กดล็อกไกไว้ เครื่องอาจจะลั่นได้ ด้านข้างมีปุ่มสีดำใช้สำหรับห้ามไกและล็อกให้เครื่องทำงานอัตโนมัติ เมื่อต้องการเดินแนวตัดหรือใช้ขัดเป็นระยะเวลานาน ส่วนการใช้งานนั้นก็ไม่ยาก หากต้องการห้ามไกแค่กดให้ปุ่มจมลงลักษณะนี้ก็จะไม่สามารถกดไกได้ ป้องกันการลั่นแบบไม่ได้ตั้งใจ เมื่อพร้อมใช้งานให้กดปุ่มด้านตรงข้ามหนึ่งครั้งแบบเบาๆ ปุ่มก็จะดีดกลับทันที หากต้องการล็อกให้เครื่องทำงานอัตโนมัติให้กดไกจนสุด และกดปุ่มสีดำ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน ไม่ต้องกดเองทำให้ง่าย แม้จำเป็นจะต้องจับเครื่องหรือตัดในท่าพลิกแพลง มันจึงทำให้เครื่องนี้ได้เปรียบกว่าเครื่องที่ใช้สวิตช์แบบปิดเปิด เพราะมีสองระบบให้เลือกใช้ เมื่อต้องการเลิกใช้งานให้กดไกอีกหนึ่งครั้งเพื่อออกจากฟังก์ชันแต่เนื่องจากเครื่องรุ่นนี้ไม่มีการปรับรอบเหมือน ดี ซี เอส สามห้าหก สิบแปด โวลต์ จึงทำให้เมื่อล็อกไกเครื่องจะทำงานด้วยรอบสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในเครื่องมือช่างยุคใหม่นั้นก็คือไฟส่องสว่าง มันถูกวางไว้ด้านหน้าบริเวณหัวเครื่อง เป็นไฟ แอล อี ดี ทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ ให้แสงสว่างนวลตา แสงที่ได้ค่อนข้างจ้าและลำกว้าง ทำให้เห็นชิ้นงานชัดเจนแม้จะอยู่ในที่แสงน้อย แต่ไฟถูกวางไว้ตำแหน่งเดียวกันกับ ดี ซี เอส สามห้าหก ทำให้เวลาใช้ในที่แสงน้อยจะมองไม่เห็นบริเวณด้านล่างของแนวตัด เพราะจะเกิดเงาพาดผ่านบริเวณใบมีดนั่นเอง หากมีเหตุจำเป็นต้องใช้งานในท่าเหนือหัว และจับเครื่องในลักษณะนี้จะทำให้มองไม่เห็นแนวตัด ซึ่งเขายังไม่ได้แก้ไขในส่วนนี้ เช่นเดียวกับ Multi-Tool แบรนด์อื่นๆ หากจำเป็นต้องใช้งานในลักษณะนี้ก็สามารถใช้ไฟฉาย ไฟส่องพื้นที่เพื่อเพิ่มแสงสว่างจากด้านล่าง หรือจะกลับด้านของเครื่องก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ถ้าเราสังเกตจะเห็นได้ว่าในเครื่องมือชนิดอื่นๆของ DEWALT เริ่มมีการให้ความสำคัญเรื่องไฟส่องสว่างมากขึ้น มีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มตำแหน่งไฟทำให้ลดการเกิดเงาขณะใช้งาน ในอนาคตก็หวังว่าตัว Multi-Tool เองจะถูกเพิ่ม หรือเปลี่ยนตำแหน่งไฟเช่นเดียวกัน ส่วนก้านสีดำที่เห็นอยู่นี้จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากระบบเปลี่ยนใบแบบ Quick Release อันเลื่องชื่อที่ถอดแบบมาจาก ดี ซี เอส สามห้าหก สิบแปด โวลต์ทั้งดุน ตัวก้านทำจากพลาสติก กดบีบดูแล้วมีความแน่นแข็งแรง ด้านล่างถักเสริมโครงไขว้ X-Cross ป้องกันการหักขณะบีบ และที่สำคัญมันบีบง่ายใช้แรงน้อยลง ผู้หญิงมือเล็กๆก็พอที่จะสามารถใช้มือเดียวบีบเพื่อเปลี่ยนใบได้ ถึงแรงสปริงจะน้อยลง แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าใบจะหลุด เพราะมันก็ยังคงหนีบแน่นมากๆ เห็นไหมครับ ส่วนใบที่ใช้กับระบบนี้ได้ก็จะต้องเป็นใบแบบครึ่งวงกลมตามลักษณะนี้ ส่วนใครที่หาซื้อใบครึ่งวงกลมไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะเขาแถมแหวนแปลงมาให้ ส่วนวิธีใส่ก็เช่นเคยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ใบตัดได้เกือบทุกแบบ ที่ใส่แบตถูกวางไว้ท้ายเครื่อง ออกแบบมาให้ใช้แบตเตอรี่แบบสไลด์ สิบจุดแปดถึงสิบสอง โวลต์แม็ก ฐานเครื่องตัดตรงไม่เฉียง สามารถตั้งเครื่องมือได้ ทำให้ตัวเครื่องไม่ครูดกับพื้น ไม่ถลอก ไม่เปื้อน บริเวณช่องเสียบแบตมีการเสริมแผ่นโลหะ ป้องกันเขี้ยวพลาสติกกัดเนื้อ จนทำให้ร่องเย็นและแบตหลุด ด้านข้างมีการเสริมลูกยางเพื่อลดความสั่นสะเทือนทำให้แบตนิ่งไม่สั่นไปมา แต่อย่าไปถอดเล่นเพราะเดี๋ยวจะทำหาย ส่วนบริเวณนี้มีวันผลิตและชื่อรุ่นสลักไว้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไม่ว่าจะใส่แบตความจุกี่แอมป์ก็ตาม หน้าแบตจะยื่นออกมาอยู่ระนาบเดียวกับใบตัด ทำให้บางครั้งในการตัดชิดจะทำให้แบตถลอก เพราะแบตจะไถไปกับพื้น มันทำให้คนรักแบตต้องใจสลาย หากคุณจำเป็นต้องตัดชิดให้ยกก้นแบตขึ้นมาเล็กน้อยลักษณะนี้ นอกจากนี้ยังมีอีกวิธีที่ง่ายและได้ผลดีเช่นกัน โดยใช้เทปกาวแปะไว้บริเวณหน้าแบตครับ แบตขนาดความจุต่างกันก็ต้องมีระยะเวลาในการใช้งานที่ต่างกันไปด้วย แบต สอง แอมป์ให้จำนวนงานที่น้อยเหมาะสำหรับงานฉาบฉวย ตัดให้ขาด ตัดงานเล็กน้อย ตัดงานแก้ไข งานที่ไม่ใช่งานต่อเนื่อง มีน้ำหนักเบา แบต สาม แอมป์ ให้จำนวนงานกำลังดี เหมาะสำหรับงานทั่วไป พอเอามาใช้งานตัดหรืองานขัดทั่วไปที่ไม่นานมากได้ แต่เมื่อใส่แล้วเครื่องจะมีกำลังมากกว่า สอง แอมป์เล็กน้อย ทำให้ตัดชิ้นงานได้ไวกว่า ห้า แอมป์ให้จำนวนงานมากที่สุด เหมาะสำหรับงานต่อเนื่อง มีน้ำหนักมากที่สุด ขนาดใหญ่ที่สุด ใส่แล้วเครื่องจะทำงานเต็มประสิทธิภาพ ได้ความแรงสูงสุด ตัดชิ้นงานได้ไวที่สุด แบตร้อนน้อยกว่า สอง และ สาม แอมป์ และที่สำคัญ แบต ห้า แอมป์ที่วางขายในบ้านเราในปัจจุบันนี้เป็นแบตกันน้ำมัน หุ้มด้วยยางทั้งตัว ทำให้จับแล้วไม่ลื่น เวลาวางบนพื้นก็ไม่ต้องกลัวแบตไถล ตั้งและมั่นคงที่สุด ทำตกก็ไม่ต้องกลัวแบตแตก เพราะมียางช่วยซับแรงกระแทก นอกจากนี้ไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่ยังเป็นแบบติดค้าง ไม่ได้เป็นแบบกดติดปล่อยดับแบบ สอง แอมป์และ สาม แอมป์ แต่แน่นอนว่ามันแลกมาด้วยราคาที่สูงกว่า ตัวแบตและเครื่องไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน แบตไม่ตัดเครื่องไม่ดับกลางอากาศขณะทดสอบ มันทำให้คุณมั่นใจได้ว่าเครื่องรุ่นนี้มันจะอยู่กับคุณจนจบงานอย่างแน่นอน นอกจากนี้เครื่องรุ่นนี้ยังมีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องใส่สายคล้อง ช่องใส่คลิปหนีบเข็มขัด ช่องใส่เกจวัดความลึกและท่อดูดฝุ่น เพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ เรามาดูช่องใส่สายคล้องกันก่อน ถูกวางอยู่หลังเครื่องบริเวณฐาน ถ้ามีเชือกหรือสายคล้องขนาดพอดีก็สามารถเอามาใส่ได้ ช่องใส่คลิปหนีบเข็มขัด เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของเครื่องมือ DEWALT ทุกยุคเลยก็ว่าได้ เพราะเกือบทุกรุ่นจะมีมาให้ โดยที่คลิปที่เอามาใช้ได้ก็จะเป็นแบบลักษณะนี้ครับ มีช่องใส่ให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา บริเวณหัวเครื่องจะสังเกตเห็นเป็นรู สองรูเล็กๆ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของเครื่อง รูด้านซ้ายเอาไว้สำหรับใส่เกจวัดความลึกขณะตัด ทำให้การควบคุมความลึกในการตัดง่าย ไม่พลาดไปโดนสิ่งที่อยู่ด้านหลังแนวตัด ทำให้ตัดไม่ลึกเกินไป ส่วนรูด้านขวาสำหรับต่ออะแดปเตอร์ดูดฝุ่น มีรูซ็อกเก็ตขนาดเดียวกับเครื่องดูดฝุ่นทั่วไป สามารถเอามาใส่ได้เลย ไม่ต้องการตัวแปลงเพิ่ม แน่นอนว่าเครื่องมือชิ้นนี้คือเครื่องตัดที่ทำงานด้วยระบบสั่น เพราะฉะนั้นการออกแบบให้เครื่องมีค่าความสั่นสะเทือนน้อยที่สุดจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากผู้ใช้ต้องทนรับกับความสั่นจากเครื่องมือเป็นเวลานาน ก็คงจะไม่ดีต่อสุขภาพแขน ด้วยความที่เครื่องนี้มีค่าความสั่นสะเทือนน้อย นั่นทำให้การใช้งานเครื่องมือเป็นเวลานานไม่เป็นปัญหา ความสั่นขึ้นมือน้อย สะเทือนน้อย ทำให้เกิดความล้าน้อย จึงใช้งานได้นานกว่า เรื่องเสียงเองก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะการใช้เสียงที่ดังเกินไปในอาคารหรือพื้นที่พักอาศัยที่มีคนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก อาจจะนำไปสู่การถูกตบหรือมีปัญหากับเพื่อนบ้าน เครื่องรุ่นนี้มีเสียงปฏิบัติงานที่ค่อนข้างเบากว่า สิบแปด โวลต์อย่างเห็นได้ชัด ทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น มีเสียงรบกวนน้อยลง ปลอดภัยต่อหู เอาละจากการทดสอบก็คงจะเห็นกันแล้วว่าเครื่องรุ่นนี้มีความสามารถหลากหลายในการใช้งานมากแค่ไหน ก่อนจะเข้าสู่บทสรุปเรามาดูข้อดีและข้อสังเกตกันบ้างครับ ข้อดีมีระบบเปลี่ยนใบที่ใช้งานง่ายและไวที่สุด ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องหงุดหงิดตอนเปลี่ยนใบ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมหรือประแจ L ลืมประแจ L ไปได้เลยทำให้การใช้งานใบตัดหลากหลายประเภทต่อการทำงานเป็นเรื่องไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องที่ใช้ระบบมือหมุน หากขันไม่แน่นพอก็เสี่ยงใบหลุด ซ้ำร้าย บางครั้งก็ทำประแจ L หาย แต่คุณจะไม่เจอปัญหาเหล่านี้อย่างแน่นอนหากใช้ ดี ซี เอส สามห้าสาม ระบบไกที่หลากหลาย สามารถเลือกใช้ความเร็วได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแบบกดเอง หรือล็อกอัตโนมัติ ทำให้การทำงานหรือเริ่มต้นตัดเป็นไปด้วยความง่ายดาย เลือกเร็วช้าเพียงปลายนิ้วสัมผัส จะตัดท่าพลิกแพลงก็ล็อกปุ่ม ทำให้การใช้งานมือเดียวง่าย ไม่ต้องใช้มือเพื่อมาหมุนปรับความเร็วรอบเหมือนเครื่องยี่ห้ออื่น มีอุปกรณ์สิ้นเปลืองและส่วนเสริมที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นท่อดูดฝุ่น เกจวัดความลึก แป้นจับกระดาษทราย กล่องเก็บเครื่องมือแบบ T-Stack ที่เขาให้มาเยอะมากๆ แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มก็เริ่มงานได้เลย ใบตัดก็ให้มาค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งหลายๆยี่ห้อไม่ได้แถมตรงนี้มาให้ ทำให้เราต้องซื้อแยก ขนาดของเครื่องที่เล็กลง ทำให้การเข้าตัดในที่แคบมุมอับ หรือแม้แต่การพกพาจัดเก็บเครื่องมือทำได้ดีขึ้น ถึงแม้ตัวเครื่องจะมีขนาดเล็ก แต่กำลังไม่ได้น้อยกว่าตัว สิบแปด โวลต์เลย มันยังมีกำลังมากเพียงพอในการใช้งาน ถ้ามีแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์อยู่แล้ว ก็สามารถตัดสินใจซื้อเครื่องมือรุ่นนี้มาใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องขยับไปใช้ตัว สิบแปด โวลต์ ตัวเครื่องมีเสียงการทำงานที่เบาลง ทำให้การใช้งานในเขตที่พักอาศัย ห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่อื่นๆ ที่ไม่ต้องการให้เกิดเสียงดังไม่เป็นปัญหา Home User ยังสามารถใช้งานเครื่องในบ้านที่อยู่ติดกัน โดยส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้านน้อยลงกว่าตัว สิบแปด โวลต์พอสมควร ข้อเสีย ปรับรอบไม่ได้ ทำให้การตัดชิ้นงาน การขัดหรือการเดินแนวตัดยาวๆ งานที่ต้องการใช้ความเร็วคงที่ แต่ไม่อยากใช้รอบสูงสุด ด้วยอาจจะเพราะเหตุอะไรก็แล้วแต่ จะทำให้เราต้องกด trigger เอง อาจจะทำให้รอบไม่คงที่ขึ้นขึ้นลงลง และทำให้เราเมื่อยนิ้ว ถ้าต้องกดแช่เป็นเวลานาน แบตเตอรี่หน้ายื่น ไม่ว่าจะใช้แบต สอง สาม หรือ ห้า แอมป์ เมื่อต้องการตัดชิดพื้น จะทำให้หน้าแบตไถไปกับพื้น ทำให้แบตถลอก สำหรับผมไม่มีปัญหา แต่สำหรับหลายๆท่านอาจจะใจสลายเมื่อแบตของท่านต้องเนื้อหาย ก็อย่างที่บอกครับ ทุกปัญหามีทางแก้ โดยใช้เทปหรือวัสดุอะไรก็ได้มาติดบริเวณหน้าสัมผัส หรือจะยกท้ายเครื่องขึ้นเล็กน้อยเหมือนผมก็ได้ ไฟถูกวางไว้ตำแหน่งเดิม ทำให้เกิดเงาใต้แนวตัด เหมือน ดี ซี เอส สามห้าหก ซึ่งสิ่งนี้อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณ หากคุณใช้งานเครื่องในที่ที่มีแสงสว่างมากเพียงพอ ด้ามจับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าด้ามจับลักษณะนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับทุกคน มันไม่ได้จับถนัดมือเหมือนด้าม full size แบบ ดี ซี เอส สามห้าหก สำหรับคนที่ไม่ชอบก็จะเกลียดไปเลย หลายคนจับแล้วรู้สึกเข้ามือ แต่บางคนนิ้วใหญ่และชอบใส่ถุงมือกันสั่นในการทำงาน ก็จะรู้สึกไม่ถนัดมือ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ REVIW Multi Tool ดี ซี เอส สามห้าสาม จากการที่ได้ทดลองใช้งานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่า ก็สามารถพูดได้ว่ามันเป็นเครื่องมือที่ควรค่าแก่การจัดหามาไว้ใช้งานอย่างยิ่ง ด้วยความอเนกประสงค์ของมัน ถึงแม้มันไม่ใช่เครื่องมือหลัก ไม่ได้เป็นเครื่องมือที่ถูกนำมาใช้บ่อย และมักถูกมองข้ามอยู่บ่อยครั้ง แต่ถ้าคุณได้ลองสัมผัสมันสักครั้งแล้วจะติดใจ ด้วยความยอดเยี่ยมในงานที่ต้องแก้ไข งานต่อเติม ติดตั้ง งานที่เครื่องมือชนิดอื่นเข้าถึงได้ลำบาก ได้แผลตัดที่เล็กคม แม่นยำ เสียเนื้อวัสดุน้อย เดินแนวตัดตรงได้ง่าย แถมยังช่วยลดขั้นตอนในการทำงานลงไปได้เยอะ ทำให้ประหยัดเวลา มันจะเป็นเครื่องมือชิ้นแรกๆที่คุณต้องนึกถึงอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะใช้ในงานไฟฟ้า งานประปา งานไม้ งานติดตั้ง ในงานที่ต้องตัดชิด บาก เจาะกลาง ตัดเปลี่ยนแผ่นวัสดุ หรือขัดซอกขัดมุม ตัดแต่งพุก ตัดส่วนงอกส่วนเกิน กำจัดหินโสโครกก็สามารถทำได้ดี หรือจะเอาไปประยุกต์ใช้ในงานอื่นก็ยังทำได้ และที่สำคัญมันมีความปลอดภัยที่สูงมาก มากกว่าเลื่อยจิ๊กซอว์เสียอีก การเปลี่ยนใบก็ทำได้เร็วมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น ต้องการมีเครื่องมือสักตัว ที่มีความสามารถหลากหลาย มีเครื่องมือไว้ใช้งาน ซ่อมแซมรอบๆบ้าน หรือจะเป็นช่างอาชีพก็ตาม ยิ่งได้ทำงานรีโนเวทปรับปรุงอาคาร เครื่องมือชิ้นนี้จะกลายเป็นพระเอกขึ้นมาทันที เพราะมันจะมาอุดช่องโหว่ในสิ่งที่เครื่องมือหลักของคุณทำไม่ได้นั่นเอง
โอ้ย เป็นรอยหมดเลย
ราคาก็แสนจะถูกจ่ายไม่เกิน สี่พัน แต่ได้เครื่องมือยี่ห้อมาตรฐาน พร้อมกับการรับประกันนานถึง สาม ปี มีอะไหล่และบริการหลังการขายที่ไว้ใจได้ และจะมัวรออะไรอีก หากคุณสนใจ ผมทิ้งลิงก์ร้านค้า กลุ่มผู้ใช้งานซื้อขายไว้ด้านล่าง หากชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมขอตัวไปล้างจานก่อนแล้วกลับมาพบกับซานยูอีกครั้งในคลิปหน้า ขอบพระคุณครับ